มีคนบอกว่ามาม่าเกาหลีใส่มายองเนสเพิ่มแล้วจะนัวขึ้นอร่อยขึ้นไม่รู้ขิงเปล่า
ใส่ซอสบีบซอสครับ
อันนี้เป็นมายองเนสของไฮไซส์แบบขนาดเล็กนะพกพาง่ายดีเขาบอกว่ามายองเนสตัวนี้รสชาติเมกาเลยแล้วบีบง่ายดีอะสะดวกมือ
โอ้โหคนแล้ว creamy มากอะ ยอมคนบอกสูตรเลยว่ะอร่อยมาก
เนี่ยพอใส่มายองเนสแล้วมีความหอมแบบมันๆแล้วก็มีความ creamy เปรี้ยวนิดๆกินกับมาม่าแล้วไม่เลี่ยนเลยแล้วกลิ่นไม่คาวไข่ด้วยนะ ด้วยความที่ส่วนผสมของมายองเนสเป็นไข่ใช่ไหมผมว่ามันทำให้มาม่านัวขึ้นจริงว่ะ อร่อยจริงไม่จริงกระเบล
โอ้
คอมโบคู่ กินกับไส้กรอกก็อร่อยนะ ขอบคุณมากสำหรับสูตรนี้ใครมีสูตรเด็ดๆนะบอกมาได้เดี๋ยวจะลองไปทำตามดู